อืมเอากัดให้มันแล้วซะ เออเอาเอามน หนูชื่อ ตอนแรกว่าตั้งชื่อว่าเพิ่ม สองชื่อกันแล้วกัน ชื่อเพิ่มกับชื่อนวล จะสิตั้งชื่อว่าจังได เพิ่มกับนวลบ่ลูก เอามีความสุขแล้วค่ะ อันนี้เอามาจาก ปั๊มคือกันค่ะ ชื่อนวลดีกว่านะลุงเนาะ ชื่อนวล เอาไปดูไปดูคนอื่นบ้าง เอาคือดีแท้ เอาหยอกอันนี้ว่ามีความสุขแล้วลูก เอาเอา เออเออเอา เอาทายเอาแต่หนูนี่ก็ได้ เอา เอาไม่ได้สนใจแม่เลย หนูชื่ออะไรนะอ่ะพูดหน่อย เสียงเบาๆนะอันนะอันนะ สีขาวนวลๆสวยมากค่ะ เก็บมาค่ะ อยู่ปั๊มค่ะ จรมาจากไหนไม่รู้ มีปลอกคอ โอ้ หลังโก่ง หลังโก่ง อืม นี่ค่ะ น่ารักบ่คะ ดูพฤติกรรมของเขา มาแรกๆก็บ่ค่อย สดชื่น เดี๋ยวนี้ก็มึนแล้ว เออ เลี้ยงในระบบปิด โอเค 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 โอ้โห อุ้ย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  โอ้โห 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 มุนเมื่อละข่าวของ เออ หนูชื่อเพิ่ม เออ หนูชื่อเพิ่มเนาะ ชื่อเพิ่ม เจ้าเพิ่ม อ่ะกระโดด กระโดด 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 อ่ะกระโดด กระโดด กระโดด จึ๊บ เออ อ่ะกระโดด กระโดด กระโดดอีก นี่คนหนึ่งอยู่ข้างล่างเห็นไหมนี่ นี่คนหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่ลูก นี่ เออ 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 นี่ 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 บันได บันได นี่สีขาวกับสีดำ เอาไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนอีกคนอยู่ไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้ อันนี้ชื่อหนูนิน ขี้อ้อนเหมือนกัน เป็นผู้ชาย ผมชื่อหนูนินครับ เป็นผู้ชายครับ ขี้อ้อน ขี้อ้อนค่ะ นี่ อ้วน อ้วนคัก เอาในตัวเล็ก โอ้โห มีสามเลยคราวนี้ หนูนิน เพิ่ม เพิ่มนี่เป็นผู้หญิง <laughs> เอาใครอีก ใครอีก เออ ไอ้ ไอ้เจ้าตัวเล็ก ไอ้ชื่อลูกทุ่ง ไอ้ชื่อลูกทุ่งเนี่ยนะ ลูกทุ่ง นี่เขาก็เล่นกัน หยอกกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ เลี้ยงระบบปิด เขาก็เล่นกัน ขึ้นบ้าน บนบ้านบ้าง ลงมาบ้าง กระโดดไปกระโดดมา นะคะ ทุกวันต้อง อ่า ใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่น ดูดขนของเขานะคะ เพราะว่าขนเยอะมากเลย ต้องมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ อ่านี่ค่ะ วันนี้แนะนำสามตัวก่อนสามคนก่อนพูดนะพูดนะ นี่ค่ะ นี่หนูนิน ผมเป็นผู้ชายครับผมขี้อ้อนมากครับอ่ะหนูนินหันมาลูก หนูชื่ออะไร หนูนินนี่ขี้อ้อนขี้อ้อนน่ารักค่ะ จ้า